สีสันเมืองไทย
นะ จะบอกให้จำแล้วลืมแล้วมั้ง นะ
นะจะบอกให้
แต่สิ่งที่จะไม่ลืมต่อไปนี้ก็คือว่าน้ำตกแก่งซอง น้ำตกซึ่งอยู่ในลำน้ำเข็กลำน้ำเข็กนู่นไหลมาจากนู่นเพชรบูรณ์เขาค้อผ่านมาหลายหมู่บ้านแล้วมาลงตรงนี้แต่ระหว่างที่มันอยู่เขตของอำเภอวังทองพิษณุโลกเนี่ยนะครับน้ำตกได้สร้างสีสันให้กับพี่น้องที่นี่มากมายให้ความชุ่มชื้นให้ความร่มเย็นพี่น้องมาเล่นน้ำกันวันหยุดนักขัตฤกษ์นี่มากมายอาหารการกินล่องแก่ง ล่องแพเพียบเลยนะฮะสร้างความบันเทิงนี่คือสายน้ำที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะเชื้อเชิญท่านว่านี่ถือเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเราสามารถสัมผัสได้
คนเราต้องลองมาสัมผัสครับคุณไม่เคยมาคุณต้องลองมาแล้วคุณจะรู้ว่า คลาสสิกมาก
นี่คือความงามอีกจุดหนึ่งของอำเภอวังทองจังหวัด
พิษณุโลก
เมืองดีไม่มีโศกพิษณุโลกเมืองสองแคว
อำเภอ วังทอง
อำเภอวังทองพี่น้องนั้นแน่น้ำตกไหลแซ่ไหลสองฝั่งกันนี่คือบ้านฉันวังทอง
ทอง
สีสันเมืองไทย